Hey, Chandra.
Yes. Alfina and Rebecca will be very happy.
Get on red. Get on red.
พี่กับน้องช่วยกันใหญ่เลย กางเต็นท์รอหลาน
Oh, okay.
นี้ข้างในค่ะ มีสองห้องนอน หลานๆอยากจะมานอนเต็นท์ในสวนคุณยายคุณตา นี่ค่ะทุกคน สองตาเขากางเต็นท์ใกล้จะสำเร็จละ กางคนเดียวไม่ได้นะ ต้องช่วยกันทั้งสองคน เพราะว่าต้องยกเหล็ก อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน คุณยายก็อยากจะนอนเต็นท์เหมือนกัน ดีไม่ดีออกมานอนเต็นท์กับหลาน ถ้าหลานมาปิกนิกมานอนในสวน อากาศเย็นๆตอนเช้าๆนี่คงจะหนาวอยู่ เนี่ยลมแรงมากเลยค่ะทุกคน ลำลูกใหญ่อันเนี้ย คุณยายคงจะต้องมานอนก่อนหลานแล้วเนี่ย อยากนอนเต็นท์แล้วเนี่ย อากาศดีดีลมแรงด้วย ไม่มีฝนนะ ครึ้มเฉยๆ พามาดูองุ่นข้างองุ่นข้างกำแพงค่ะ มันดกมาก แต่ช่วงนี้ยังไม่สุก เดี๋ยวสักพัก ถ้าใกล้จะสุกแล้วนกก็จะมาจิก แต่ว่าคุณยายจะเอาผ้ามาห่อมาปิดไว้ไม่ให้นกมาจิก มันดกมากๆเลยค่ะทุกคน พอมันสุกก็จะออกสีม่วง หวาน หวานมากเลย ดกทุกปี ปีที่แล้วก็ดกมาก แต่ไม่ได้ห่อนกกินเกือบหมด แบ่งกินกับนก แต่ปีนี้ว่าคุณตาบอกว่าให้ห่อไว้แต่เนิ่นๆ เดี๋ยวอีก2-3วันคุณยายก็จะห่อไว้ละ เอาผ้าบางๆมาห่อกันนกมาจิก นกเขาชอบมาก <coughs> มันดกจริงๆเลยค่ะทุกคน <coughs> ลมแรงมากเลย ยาวนู่น ข้างนอก
Oh,
อันนี้อีกห้องหนึ่ง เขาเปิดหน้าต่างให้ ว้าว มีหน้าต่างกันยุงด้วยนะ อ่ามองไปทะลุข้างในนู่นมีสองห้อง หลานๆคงจะ happy น่าดูเลยค่ะ มา New Year มาหาคุณยาย คุณตาก็ตื่นเต้นอย่างเงี้ยกางเต็นท์รอแอปเปิลร่วงทิ้งทุกคน เนี่ย วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ฝรั่งดูฝรั่งทำงานสิต้องคุกเข่าทำนั่งยองกับเหมือนเราไม่เป็น
And fence is old, more over straight. Yeah. You don't need to put that fence, you know? No. I've got a half thing that goes around there. No, not be any good.
So the windows we can open all like this.
Yeah. Yep, some breeze through. Not too hot. Trees around make a bit of shade.
ตอนนี้สองตาเขากางเต็นท์เรียบร้อยละพาคุณยายทำไอศครีมมาให้เขากินเย็นๆ เพราะว่าอากาศร้อนมากวันนี้ ขนาดลมนะ ยังอากาศร้อนเหงื่อแตกพลั่กๆเลยเนี่ย พากันนั่งกินไอศครีม Merry Christmas and Happy New Year นะคะทุกคน